สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีปีใหม่นะครับ แล้วก็สวัสดีนะครับ ค่ำคืนของวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ วันนี้นะครับผมมาทำงานแล้วก็เสร็จงานแล้วครับ ผมจะมาถ่ายบรรยากาศในส่วนของผู้โดยสารขาออกนะครับ ระหว่างประเทศครับท่านผู้ชมว่าจะมีความคึกคักแค่ไหนหลังจากที่หมดเทศกาลนะครับ งานเข้าดาวปีใหม่ หมดงานเทศกาลช่วงคริสต์มาสไปแล้วครับทุกคน ตอนนี้คือส่วนมากนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาสนามบินสุวรรณภูมิช่วงนี้ก็จะเป็นส่วนมากก็คือขาออกซะมากกว่าครับนี่ฮะจะให้ดูบรรยากาศของที่นี่นะครับ อันนี้คือโลสุดท้ายนะครับ จะเป็นในส่วนของ แวต refund นี่ครับ หลังจากช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะครับ นักเที่ยวส่วนมากก็จะนำใบเสร็จนะครับ มาขอแลกเงินคืนครับ เป็น แวต refund ครับทุกคนนี่ฮะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศโดยทั่วๆไปนะครับ ในส่วนของผู้โดยสารขาออกนะครับ ทุกคน อย่างวันนี้นะครับแอดมินก็มาส่งลูกค้าซึ่งเป็นชาวเยอรมันนะครับ เขามาเที่ยวเมืองไทยตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวานะครับ ไป กระบี่ครับ ไปเชียงใหม่ แล้วก็กลับมากรุงเทพอีกรอบนึง แล้วก็นะครับวันนี้ก็เดินทางกลับแล้วครับ ไฟล์ห้าทุ่มครับนี่ครับของลุฟทันซ่าครับ แต่วันนี้จะให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับทั่วๆไปนะฮะ คือจริงๆช่วง high season ของของฤดูนี้ยังไม่หมดนะทุกคนก็น่าจะ จบอีกทีเริ่มซาก็ประมาณปลายปลายกุมภาครับ แต่ว่าวันนี้ช่วง สองสาม วันนี้ครับ มันจะเป็นวันพิเศษ เป็นเทศกาลพิเศษก็คืองาน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทำให้นี่ครับบรรยากาศของสนามบินสุวรรณภูมิวันนี้ก็จะคึกคักไปด้วยนะครับ ในส่วนของผู้โดยสารชาวต่างชาตินะครับ โดยเฉพาะ ขาออกนะครับ เดินทางกลับแล้วครับ ทุกคนนะครับ เรามาดูบรรยากาศแล้วก็เรามาร่วมนะครับอวยพรให้เขานะครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ แล้วก็ภาวนาว่าให้เขามีความประทับใจที่ดีๆ แล้วก็อยากกลับมาเที่ยวบ้านเราอีกฮะ ท่านผู้ชมทราบไหมครับ ตอนนี้มีข้อมูลแจ้งมาแล้วยังว่า สรุปก็คือยอดของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวยังประเทศไทยนะครับ ของบ้านเรานี่ครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นี่ครับ เป็นจำนวนทั้งหมดกี่ล้านคนครับแอดมินก็อยากทราบเหมือนกันครับ แล้ววันนี้ปีนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกของปี หกเจ็ด นะครับ เรามาลุ้นกันว่าเราจะมีนักท่องเที่ยวมากกว่าของปีนี้ไหมครับ นี่ครับทุกคนกลุ่มใหญ่ๆที่นั่งรอตรงนี้ใส่หมวกสีส้มๆนี่ก็แบบเป็นชาวจีนหรือว่าชาวเวียดนามนี่ครับนี่ครับกลับแล้ว เมื่อคืนใครไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างครับท่านผู้ชมเขาดาวครับแอดมินไม่ได้ไปครับ เหนื่อยแล้วก็เพลียมากครับเพราะว่าทุกที่แบบคิวยาวมากแล้วตอนเช้าต้องทำงานด้วยครับ ก็เลยอ่าไม่มี พลังพอที่จะไปข้างนอกได้ครับเพราะต้องตื่นแต่เช้าครับ นี่ครับเยอะมากบรรยากาศของสุวรรณภูมินะครับ วันนี้ฮะ ดีครับ ผมคิดว่ากรุงเทพมหานครหรือประเทศไทยบ้านเราปีนี้จัดงานได้ดีมากๆนะครับ การรองรับนักท่องเที่ยวทุกอย่างถือว่าเรื่องถือว่าโอเคครับนี่ฮะแล้วก็สถานที่ต่างๆก็จัดงานได้ยิ่งใหญ่นะครับ สมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกจริงครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของ เอช ไอ ที ห้างไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ที่วัดอรุณด้วยครับ ในส่วนของต่างจังหวัดก็เยอะนะทุกคนดูข่าวมาเมื่อเช้านี้แบบโอ้โห ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตพัทยาเชียงใหม่ขอนแก่นกระบี่หลายๆที่คือแบบจัดงานได้แบบยิ่งใหญ่สมกับอ่าเป็นเมืองหลักๆจริงๆฮะในท่านผู้ชมจะให้ดูนะครับ วันนี้ให้ดูบรรยากาศ โอ้โห มันแน่นมากให้ดูนะครับ โทษนะครับ sorry โอ้วิ่งโลนี้ตรงนี้คนนี้ครับ เยอะจริงๆเลยทุกคนนี่ครับ ก็เนาะหมดช่วงซีซั่นไปแล้วครับทุกคนก็กลับไปทำงานครับ หาเงินหาคำแล้วก็มาเที่ยวมาใช้ชีวิตกันต่อไปครับนี่ครับ เป็นวัฏจักรนะครับ ปีใหม่ผ่านไปครับ ปีหน้าเราก็ต้องสู้อีกเช่นกันท่านทุกคนนะครับ ก็ภาวนาแล้วก็หวังว่าปีหน้าก็จะเป็นอีกปีหนึ่งที่เป็นปีที่แห่งความอ่าโชคลาภแล้วก็มีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะทุกคน ให้ดูครับทุกคนนี่ครับบรรยากาศโดยรวมนะฮะนี่ครับเห็นไหมครับ ซื้อของเป็นกล่องเป็นลังเลยครับทุกคนนี่ครับนะกลับมาอีกนะครับ ทุกคนให้กลับมาอีกนะ <laughs> กลับมาซื้อของถล่มทลายอีกเช่นกันนะครับแอดมินรู้สึกปีที่แล้วแอดมินรู้สึกประทับใจมากแล้วก็แบบมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเยอะเลยครับแอดมินก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีผู้ติดตามแอดมินมาเยอะขนาดนี้ครับทำช่องแรกๆก็มีผู้ติดตามไม่กี่พันนะครับ แต่ด้วยความที่แบบแอดมินก็พยายามตั้งใจนะครับ อันไหนที่ถูกตำหนิมาถูกติมาครับ ก็พยายามปรับปรุงนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ถ้ายังไม่ถูกใจแต่จะพยายามทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นครับ อันนี้จะให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะครับ ให้ดูคิวให้ดูโลนี้ฮะนี่ครับ กลับไปแล้ว พอลูกค้ากลับไปอยู่กันนานๆก็ใจหายทุกคนรู้สึกเศร้าเหมือนกันฮะให้ดูครับตรงนี้ครับทุกคนเยอะมากจริงเลยนี่ครับ ให้ดูบรรยากาศครับโอ้เยอะครับ เยอะ เยอะยังกับสมัยหมอชิดเมื่อประมาณสักยี่สิบปีที่แล้วเลยครับ <laughs> แอดมินคิดว่ายิ่งถ้าเราไม่ได้เปิดส่วน เอส วัน ขึ้นนะครับทุกคนที่นี่น่าจะแน่นกว่านี้ครับ เพราะว่าตอนนี้คือสนามบิน เอส วัน นะคือสุวรรณภูมิครับหลังใหม่ครับ เปิดแล้วครับ ส่วนหนึ่งก็จะไปอยู่ที่โน่นกันครับทำให้ที่นี่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะครับ แต่เยอะก็ยังเยอะครับ ทุกคนจะให้ดูนี่ครับ เห็นไหมฮะกลับกันแล้ว นี่ครับ คิวยาวมากครับทุกคนนี่ครับ อันนี้การบินไทยทุกคนนี่ครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมทราบใช่ไหมครับว่า อ่า ไทยสมายเขาไม่มี flight บินนะครับ เขา ยกเลิกไปเมื่อวานนี้ครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาครับ ต่อไปก็จะมีเฉพาะสายการบินไทยอย่างเดียวครับนี่ครับ ก็เป็นเรื่องเศร้านะครับ ต้องเป็นลูก ในเครือของการบินไทยครับ ไทยสมายก็หยุดให้บริการแล้วครับ ไม่มีแล้วก็จะมีเฉพาะการบินไทยต่อไปครับนี่ฮะ นี่ครับคิวที่จะไปยังตรวจบัตรหนังสือเดินทางแล้วก็พาสปอร์ตนี่ก็คิวยาวเช่นกันครับนี่ฮะ แต่ถ้าเกิดผู้โดยสารนะครับที่เป็นเครือของ Star Alliance นะครับ ถ้าเป็น First Class หรือ Business Class เขาจะมีช่อง Fast Track นะครับ ช่อง Fast Track ก็คือจะอยู่แถวๆประตูสุดท้ายประตู สิบ ครับ ก็ไม่ต้องมารอคิวยาวอย่างนี้ครับทุกคนนะครับ อันนี้คือเป็นน่าจะเป็นลูกค้าทั่วไปที่นั่งเป็นอ่า Economy Class นะครับนี่ครับ แต่ถ้าเป็นพวก First Class Business Class นะของบางสายการบินโดยเฉพาะของสายการบินที่เป็น Star Alliance นะครับก็จะมีช่อง Fast Track นะครับ แล้วก็จะมี Lounge ของการบินไทยแล้วก็ของสายการบินนับอยู่ข้างในครับ จะง่ายแล้วก็สะดวกสบายครับ แต่ก็ต้องจ่ายเพิ่มนะทุกคนก็ต้อง <laughs> ซื้อที่นั่งที่มันสูงขึ้นครับ เพราะว่า First Class กับ Business Class ราคาก็ค่อนข้างจะสูงครับ แต่ผมว่าดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเดินทางระยะไกล ถ้าเกิดมีกำลังซื้อครับ ซื้อเป็น First Class หรือว่า Business Class มันก็จะได้นั่งได้นอนได้เหยียดขาเต็มที่ครับ แต่ถ้าเป็นช่วงสายการบิน flight สั้นๆนะครับ ไปสิงคโปร์ไปอินเดียนี่ครับ สามสี่ ชั่วโมงผมว่านั่งเครื่องธรรมดาก็พอครับไม่ต้องเป็น Business Class ก็ได้ครับ ดูวุ่นวายมากทุกคนเลยครับ เดี๋ยวถ้าแอดถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะไปถ่ายดูบรรยากาศในในส่วนของผู้โดยสารขาเข้าให้ดูสักประมาณช่วงหนึ่งนะครับ ทุกคนแต่ตอนนี้คือเราให้ดูบรรยากาศก่อนครับของในส่วนของผู้โดยสารขาออกนะครับ โอ้พอเขากลับไปเราก็รู้สึกใจหายนะทุกคนเนาะ ประเทศไทยกรุงเทพวันนี้คึกคักมากทุกคนนะครับ ในส่วนของวัดพระแก้ววัดโพนี้คิวยาวจนแบบโอ้โห <laughs> คือถ้ารอได้ก็รอครับรอไม่ไหวก็ต้องกลับเพราะว่ามันคิวยาวยาวมากจริงของวันนี้ครับ วันที่หนึ่งครับเป็นวันดีวันแรกของปีส่วนมาก ไม่ว่าจะเป็นคนไทยต่างชาติก็มีความเชื่อครับว่าการที่ทำอะไรดีๆของวันที่หนึ่งวันวันแรกของปีก็เป็นเรื่องที่ดีๆครับ นี่ครับทุกคนเห็นไหมครับแน่นทุกโลทุกส่วนเลย อื้อฮือ ดูสิครับทุกคนนี่ครับ อยากให้เป็นแบบนี้ทุกปีนะทุกคนเนาะให้เป็นแบบนี้ทุกวันทุกทุกเทศกาลเลยครับนี่ครับบ้านเราคงจะโกยเงินแล้วก็สามารถนำเงินมาพัฒนาประเทศเราได้อีกเยอะเลยครับทุกคนนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นเวียดเจ็ตนะครับเป็นของเวียดเจ็ตแอร์ไลน์จะไปไหนพอทราบไหมเดี๋ยวดูก่อนนะ ไปซิดนีย์ครับทุกคนนี่ครับไปซิดนีย์อ๋อแอร์เอเชียทุกคนขอโทษทีครับแอร์เอเชียเอ็กซ์ครับไปซิดนีย์ครับนี่ฮะเยอะมาก นี้สนามบินสุวรรณภูมิก็นี่ครับมีบรรดาเหล่า เอฟ ซี เหล่าแฟนคลับนะครับที่มาส่งนะครับอ่า เคป๊อปนะครับเป็นนักร้องเกาหลีนะครับที่จะบินกลับไปยังประเทศเกาหลีนะครับทุกคนนี่ฮะ ชื่ออะไรผมไม่แน่ใจชื่อคุกยองสักอย่างนะครับขอโทษนะถ้าผมผมอ่าพูดเสียงผิดครับนี่ครับเขาน่าจะมาแสดงคอนเสิร์ตบ้านเรานะเมื่อคืนนี้ครับที่น่าจะเป็นที่ไอคอนสยามครับนี่ครับก็นี่ครับ <laughs>
What time?
I don't know. <laughs> I just arrived here. That's I want to see him too. <laughs>
I, I don't know who he is.
Ah, he is uh
No, yes, I, uh, a, a girl just show me.
ตะกี้สาวเกาสาวชาวอิตาลีครับทุกคนนะครับให้ดูบรรยากาศนะครับของ K-pop นะครับอ่านักร้องเกาหลีนะครับรอ น่าจะมาเดินทางมาสนามบินสุวรรณภูมิแล้วครับทุกคนให้ดู นี่ครับบรรยากาศครับนี่ครับในส่วนของผู้โดยสารขาออกนะทุกคนท่านผู้ชมนะครับ ผมคิดว่านะครับผมคิดว่าบรรยากาศแบบนี้จะกลับมาคึกคักอีกช่วงหนึ่งก็ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับคิดว่าสนามบินสุวรรณภูมินี้คือคึกคักแล้วก็แตกแน่นอนครับนี่ครับคงไม่ต่างจากช่วงปีใหม่อย่างนี้ครับทุกคนนี่ฮะ ผมคิดว่านะท่านผู้ชมถ้าปีนี้ไม่มีอะไรขัดข้องหมายถึงว่าไม่มีปัญหาเรื่องภายในการเมืองหรือว่ามีอันตรายต่างๆเกิดขึ้นนะครับผมคิดว่ายอดของนักท่องเที่ยวนะครับน่าจะสูงกว่าปีที่แล้วมากๆเลยครับ ส่วนหนึ่งที่คึกคักไม่แพ้ในส่วนของผู้โดยสารขาออกก็คือร้านอาหารนะครับร้านรวงต่างๆนี่ครับนี่ฮะให้แน่นมากเป็นช่วงเวลาทานข้าวพอดีครับนี่ให้ดูครับทุกคนเนี่ยแต่ละร้านนี่คือต้องรอคิวเลยครับเห็นไหม เยอะมากนี่ครับ นี่ครับ ก็โดยภาพรวมนะครับทุกคนสนามบินสุวรรณภูมิก็คึกคักครับคึกคักแต่เป็นคึกคักในส่วนของผู้โดยสารที่ขาออกครับทุกคนไม่ใช่ขาเข้าครับของวันที่หนึ่งวันนี้ครับให้ดูที่ครับทุกคนเต็มโต๊ะหมดแล้วเนี่ยฮะ ร้านอาหารทุกร้านนี่ครับแน่นมากเนี่ยฮะ ท่านผู้ชมครับอันนี้คือภาพมุมสูงนะครับในส่วนของผู้โดยสารขาเข้านะครับ ระหว่างประเทศครับท่านผู้ชมจะให้ดูครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันแตกต่างจากเมื่อ สองสาม วันก่อนมากนะครับเงียบมากทุกคนนี่ครับก็ไม่ต้องตกใจนะทุกคนมันก็เป็นแค่ช่วงจังหวะหนึ่งแค่นั้นนะครับอีกสัก สามสี่ วันนักท่องเที่ยวก็จะกลับมาคึกคักเช่นเดิมครับแต่ว่าช่วงนี้แอดมินจะให้ดูบรรยากาศของในส่วนของผู้โดยสารขาออกก่อนเพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนมากก็คือเขาจะกลับบ้านกันแล้วหลังจากที่งานปีใหม่หมดไปแล้วครับทุกคนนี่ครับ ก็ยังมีเข้ามาครับแต่ถ้าเทียบกับ ระหว่างขาออกนะครับขาเข้านี่จะน้อยกว่าโดย โดยแบบสังเกตได้เลยครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับเงียบมากนี่ฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับของวันที่หนึ่งค่ำคืนของวันที่หนึ่งเดือนมกราครับแอดมินพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศของโถงผู้โดยสารนะครับที่เดินทางกลับประเทศไปแล้วครับหลังจากที่มาเฉลิมฉลองเทศกาลงานปีใหม่งานเคาน์ดาวน์ที่บ้านเราวันนี้ครับก็โอเคนะภาวนาให้เขาเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วก็ขอให้เดินกลับเดินทางกลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกนะครับทุกคนนี้ครับก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดชอบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ทุกคนครับนอนหลับฝันดีแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ